กินก๋วยเตี๋ยวเด้อมื้อนี้ มากินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านนะคะ วันนี้
แม่น้องเฟซรวยค่ะ
แม่น้องเฟซรวย พาลูกมากินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านบ่
สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านนะคะ แม่น้องเฟซรวยมากค่ะ
แม่น้องเฟซรวยมาก กินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านเนาะ เบิ่งดูก๋วยเตี๋ยวซามหนึ่งกินเบิดบ่สองคน
เมื่อกี้เรากิน
ลูกชิ้นบ่กิน เนื้อบ่กิน บ่ใส่ กินเส้นอย่างเดียวเด้อค่ะ
ไม่พูดมากเจ็บคอค่ะ
เด็กสองคนเนาะ กินข้าวนอกบ้านเนาะ สองสาวว้าวุ่นมาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว เด็กอีสานบ้านนอกคอกนา
ถ้วยที่สอง
เว้ากะยาก ปากกะเปียก
ถ้วยที่สองเลยจ้ะ คนละสองถ้วยจ้ะ บักพริกใส่บ่อั้นจ้ะ
ปาด เบิ่งน้องกิน น้องกินเอา กินเอาเด้อ กินเก่งๆ
นี่ซดน้ำดู
โอ้ เสียงซด <laughs> เป็นตาแซ่บเด้อ พุ่นน่ะ ป๊าด เสียงซดน้ำ
เอื้อยย่านเสียงซดมีเทวะ เสียงซด
เอื้อยก็ได้ เอื้อยใส่ฮอดบักพริกพุ้นเด้อเอื้อย ลูกชิ้นบ่พากันกินเนาะ
น้องเฟซกินผักนำเด้อจ้านี่
พุ่นน่ะ อ๋อ กินดีเว้ย
นี่บัดยามซดน้ำ ซดจังได๋
น้องตักเทื่อที่สองแล้วเด้อเอื้อย ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
อันนี้ถ้วยที่สองจ้า
ถ้วยที่สองคือกันแม่นบ่
แม่นจ้า
น้องเฟซนะ ยกไปจอด
เออ
ยกไปจอด
พุ่นน่ะ ป๊าด เสียงซดน้ำก๋วยเตี๋ยว คือสิแซ่บคักเนาะ
น้องเฟซย่านอันน้องของน้องเฟซจ้ะ
น้องมัดหมี่อร่อยมากใช่ไหม ป๊าด
มาจ้ะ ย่านน้องเฟซ
แซ่บสมมันเสียงซดอยู่ดอก เดี๋ยวถ้วยที่สองน้องก็สิเบิดอีกละ
น่ะ โอ้ย ว่าแล้ว
สิตักมาอีกแล้วเนาะ เอื้อยยังบ่ทันได้พอเท่าใดเลย ถ้วยที่สองพุ่น เอา พุ่นน่ะ ปะโถ เอาฮ้อนบัดนี้ เอาฮ้อนบัดนี้ เอา
ได้อีหล่าบ่ฮ้อน
ตักไหม ตักไหม ตักไหม
ไม่พูดมาก เจ็บคอ
เอาอีก เอาอีก พุ่นน่ะ ป๊าด เสียงซด
ขี้มูกกินหลายเต็มเต็ม
ขี้มูกกินหลายเต็มเต็ม ขี้มูกก็อยากกินน้ำบ่ บ่ พุ่นน่ะ โอ้ เอื้อยก็ได้
กินผักจ้ะ
กินข้าวนอกบ้านเนาะ
อย่าเว้าคำว่านี่ เดี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านเนาะ
อย่าเพิ่งปิด โอ้ย ฮ้อน
อีหล่ากินถ้วยเพิ่นที่นี่เดี๋ยวไอ้เพิ่นยังมาเบิดสักทีถ้วยหนึ่งเลย
อันนี้ถ้วยที่สอง เขามีสามถ้วยละ
อีหล่ากินเก่งบ่ไอ้เฟซ
อีหล่ากินเก่งบ่
บ่เก่ง
เก่งสิ แม่ไอ้เฟซบอก
มีแบบนั้นออกกล้อง เว้าหวานๆ บ่ฮู้จังซั่น
พู้น
แม่ไอ้เมื่อกี้เฟซบอกว่าบ่เก่ง
บ่เก่งเนาะ ไผสิเก่งส่ำเอื้อยเฟซเนาะ เก่งหลายจนจ่อยพู้น
มีบ่กิน
เก่งหลายๆ จนจ่อยเนาะ กินเก่งหลาย
มีกินผักดู
ลูกชิ้นคือบ่พากันกิน
บ่จ้ะ
จ่งไว้เฮ็ดหยังลูกชิ้น
บ่มักจ้ะ
พู้นน่ะ ป๊าด เบิ่งน้องมัดหมี่กินดู เบิ่งดู กินเป็นบ่คือน้อง กินเอา กินเอา โอ้ เก่งเลยพู้นน่ะ ป๊าด พู้นน่ะ โอ้ แซ่บหลายบัดนี้
พี่น้องเบิ่งจ้ะ น้ำตาบ่ไหล บ่เห็น แต่ว่าเหงื่อออกจ้ะพี่น้อง
กินข้าวนอกบ้านจนเหงื่อออก โอ้ย เหี่ย เหี่ย ก๋วยเตี๋ยวแม่ยายตือคือสิแซ่บคักเนาะ
มือยายตืออร่อย
พู้นน่ะ ฝีมือยายตืออร่อย อร่อยว่าซั่น พู้นน่ะ ปัดโธ่ ยกก้น
แต่นั่นเนี่ยก็
ดำ ดำอีกต่างหาก ดำถ้วยต่างหาก ปัดปัดปัด ปานเอื้อยเนาะ อยู่นำกันก็คือกันเนาะ สองคนนี้เนาะ กินแล้วก็ซดอัน
เอื้อยน้องเกิดมาใหม่
ซดจ้ะ อันนั้น ดำถ้วยคือกันเนาะ เอื้อยกับน้อง
ยายหนูเรียนเกิดมาใหม่จ้ะ มีสองคนจ้ะ ยายหนูเรียน
ยายหนูเรียนเกิดมาใหม่ว่าซั่น เอา ตักไหม ตักไหม ตักไหม
เก่งมาก
ป๊าด เก่งแท้ว่าน้องมัดหมี่
โอ้ย บัดยามกินของใหม่มันมักมากวะ
ป๊าด เบิ่งน้องมัดหมี่ดู ถ้วยที่สามแล้วเด้อแม่นบ่
อยากกิน
โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
กินถ้วยเบิดก็เอื้อยอีก
กินถ้วยเบิดก็เอื้อยอีก มันแปลว่าอิหยัง
อันนี้ถ้วยที่สี่ ถ้วยที่สาม
ถ้วยที่สามของถ้วยที่สี่เนาะ
อันนี้ถ้วยที่สี่เนาะ
เก่งเว้ย เบิ่งเอื้อยดูบัดนี้ ถ้วยที่สองคาแต่ฟอยอยู่
ขอจ้ะ มันฮ้อนจ้ะ
มันกินช้า
มันเปื่อยบ่มัน บ่เว้าหลาย เจ็บคอจ้ะ
บ่เว้าหลายเจ็บคอเด้อ
นี่ล่ะบ่
กินก๋วยเตี๋ยวแข่งกันเนาะ เอื้อยกับน้องเนาะ สู้น้องบ่ได้ดอก เบิ่งละ
มื้อนี้น้องกินก๋วยเตี๋ยวเบิด
มื้อนี้น้องกินก๋วยเตี๋ยวเบิดว่าติ
มื้อก่อนให้เอื้อยกินให้นะจ๊ะ
โอ้
ใส่ไปเลยสองถ้วย
ใส่ไปเลยสองถ้วย ถ้วยที่เท่าไหร่แล้วคะ ถ้วยที่สามหรือถ้วยที่สี่ ถ้วยที่สามแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้วยที่สี่แล้วใช่บ่นี่ อีหลีติ
ถ้วยที่สามเนาะเบล
บ่ มันมีแม่นถ้วยที่สี่แล้วอีหลีบ่ ป๊าด คือเก่งแท้ เก่งแท้ เอื้อยเด้บัดนี้ ถ้วยที่สอง โอ้ย ตาย ตาย ตาย
บ่ทันน้องหรอกจ้ะ
ยังแม่นขี้ร้ายกว่าน้องเนาะ
อยากกิน
อันนี้คือแข่งกันจ้ะ บ่มีการโทษกันเด้อจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แน่นท้องแล้วจ้ะ เริ่มแน่นขึ้นมา
โอ้ย กินถ้วยที่สองยังให้ได้เบิดแน่นท้องแล้วว่าซั่น
เริ่มไหม้ท้องไอ้เฟนละ
เบิ่งน้องดูบัดนี้ เบิ่งน้องดู มาเบิ่งน้องดู กินเอา กินเอา ถ้วยที่สี่ก็ได้
ยกถ้วยโจ้เลย
เนาะ โอ้ เก่ง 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 ปาดโธ่ ปาด มัดหมี่ เก่งจังเลย เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังใส่กันโลด สมกินน้อยกับกินหลายบ่ พุ้นน่ะ ป๊าด เสียงสด
แซ่บจ้า
แซ่บหลาย
เผ็ดจ้า
เผ็ดตั๊ว ไปใส่บักพริกหลายนั่นล่ะ แม่บอกว่าอย่าใส่หลาย
อีหล่าบ่กิน
ใส่หลายมันก็กินได้น้อย เห็นบ่ น้องยังบ่ได้ใส่บักพริกก็ยังกินบ่ได้ โอ้ย
ขนาดนี้หล่ากิน
เหลื่อมตาแสง
พี่น้อง บ่มีการด่ากันเด้อจ้ะ เพราะอันนี้มันเป็นแนวแข่งขันจ้ะ
เอาแข่ง
แข่งขัน
อันนี้ถ้วยที่ห้า แม่นบ่
น้องมัดหมี่กินเนาะ สิเบิดอีกแล้วเด้อค่ะ ถ้วยที่สี่น่ะ ถ้วยที่ห้า มีถ้วยที่ห้าต่อบ่น้อนี่เนาะ ไหวบ่ถ้วยที่ห้า ปัดเนาะ ปัดเนาะ ปัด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  โอ้ย บ่ค่อยมักย่องเด้อ
เป็นบ่กินค่ะนาง
บ่ค่อยมักย่องเด้อ เทื่อไอ้
น้องก็กิน
เซาถ่ายคลิปให้มันออกทางเก่าเด้อ อ่ะ น้องมัดหมี่ เซาถ่ายคลิปอย่าให้มันออกทางเก่าเด้อ
เดี๋ยวว่าจ้ะ เดี๋ยวน้องเฟซกินมาน้องจ้ะ
จะเบิดละ
ถ้วยที่สี่แล้วบ่ แล้วบัดนี้จะมีถ้วยที่ห้าบ่น้อ บัดนี้
อันนี้ถ้วยที่ห้า
คันถ้วยที่ห้านี่ถือว่าเก่งมากเด้อนี่เด้อ สุดยอดแล้ว
ขนาดก็ขอเอาให้รอดก่อนจ้ะ
โคตรหลายนะ
มึงเอื้อยดูถ้วยที่สองยังบ่ไปใส่มาใส่อยู่ ใส่บักพริกเนาะ มันเผ็ดตั๊ว มันกินบ่ได้ซั่นตั๊วเผ็ดน่ะ บอกว่าอย่าใส่พริกหลายว่าซั่น มันเผ็ดเด้อบักพริกเด้อ หัดกินเผ็ดเนาะ เอื้อยมักกินเผ็ดก็กินบ่ได้หลายคือน้องหั่นตั๊ว
อีหล่าบ่กินหลาย วันนี้หล่ากินวันเดียวพอแล้ว
อีหล่าบ่กินพริกเนาะ มันเผ็ดเนาะ
อีหล่าบ่กินหลายวัน
อีหล่าบ่กินหลายวัน
อีหล่ากินพริกวันเดียว
กินพริกวันเดียว กิน
แต่ว่าโคตรเผ็ด โคตรแค้นน่ะ
โคตรแค้น
แต่ว่าบ่เผ็ดแม่นบ่ ใส่บักพริกบ่
ใส่เลย ข้าแต่มันใส่กินมันแต่วันเดียวละ ซดไปซดมาแค้นเสยวะ
ซดไปซดมา
น้ำจ้า
แค้นเสย
มันไข่เนาะ แต่ว่าบ่เคยเผ็ด ก็คือว่าไม่เตอเอฟเฟกต์ เอาเอฟเฟกต์กินถ้วยที่หนึ่งแม่
มีเว้าคำจานำ พี่น้อง น้องหน้าบอกว่าอันบอกว่า
ป้ากินค่ะ อิ่มแล้วยังคะ
น้องหน้าบอกว่าอัน ลูกเคยกินบักพริก แต่ว่าบ่เคยกินจ้ะ เอื้อยขอตามนะจ้ะ
ปุ่นเอื้อยก็ได้ โอ้ย เอา เอา สองสาวว้าวุ่นดำถ้วยแข่งกันบัดนี้ เอา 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 เอื้อยก็พอเอื้อย น้องก็พอน้องบัดนี้ เอา เอาลงไป เอื้อยก็พอเอื้อย น้องก็พอน้อง
หยิบได้เฟซได้ดู
เอา
เผ็ดจ้ะพี่น้อง
เผ็ดจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะแม่บอกว่าอย่าสู่ใส่ อย่าสู่ใส่บักพริกนะ อย่าใส่หลาย ยังใส่หลายอยู่ก็กินบ่ได้หลายซั่นตั่ว เห็นบ่น้องบ่ใส่บักพริกน้องยังกินได้หลาย มันก็เผ็ดดอก บ่ต้องใส่พริกเลยถ้วยนี่ ถ้วยต่อไปบ่ต้องใส่พริกเลยเด้อ
มันเผ็ด
มันเผ็ด หัดกินเผ็ดอีหลีนี่
อีเฟน เฟนนั้นน่ะเป็นเอื้อยใช่ไหม แต่เราน่ะบ่ได้กินเผ็ด
ผู้ใดว่าเรา
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
มันแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืม
กดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมไปกดน้องเฟซกับน้องมันหมี่นะคะ ไปดูน้องเฟซมากินมัดหมวนนะคะ กดใต้คอมเมนต์ตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ